สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีช่วงบ่ายช่วงค่ำพี่น้องจ้าสามโมงจะสี่โมงแล้ว
สบาย
สบายดี
มื้อนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างอยากร้อนเนาะช่วงเที่ยงช่วงบ่ายพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสาวแสงจันทร์นั่นเอง ได้ข่าวว่านางมีเมนูใหม่มา ก็เลยจะพาเด็กๆเด็กๆมาชิมนั่นเอง ตามมาดูว่านางมีอะไร
มันเฮีย
มีเมนูอะไรสาวแสง
เมนูพิเศษ
พิเศษ
กินแล้วจมแบะ มันหนัก
ได้ข่าวว่านางมีอันเมนูที่เขาเจ้ากำลังฮิตพี่น้อง นมเหนียวนั่นเอง ไม่ใช่นมหนาวนะทำนมเหนียว มีอะไรคะเจ้ามีอ่ะชาไทยโกโก้
นี่
ชาไทยกับโกโก้ใครจะเอาอย่างช่าง ค่อยเอาชาไทย
ตัวมาใหม่ไม่ใช่ตัวมาใหม่
เอานมเหนียว ชาไทยโกโก้
ไม่ใช่ไทยกับนม
ตัวไทย
โกโก้ โกโก้ ชาไทย สรุปโกโก้แก้วเดียวที่เหลือเป็นชาไทย
ไอ้ยังนี่
โอ้โหสองเลย
โกโก้กับไผ่
ไฟโกโก้
หมดใจมีแต่เฮาคนเดียว
โกโก้
สองใส่ หาตัว
เป็นไอ้แสงมันได้ขายดีอยู่
กะ บ่เทิงกับขันว่าดี <laughs> มันก็ได้ขายอยู่
เป็นบางวัน บางมื้อก็ได้ขายดี บางมื้อบ่ได้ขายดี มีน้ำอ้อยบ่ได้
แม่นยังทุกเดียว เมื่อวานนี้แม่น้องเทนสั่งเฮานะเฮาลืม
น้ำอ้อย น้ำอ้อยยังมีอยู่นะจ๊ะ พรุ่งนี้ล่ะ ปิดร้าน ปิดหรือเปิด
ยังไม่รู้เหมือนกัน
เพอมื้ออื่นน่ะเป็นบุญบ้านพี่น้อง
คือมีแต่ซองเมนูสั
บุญบ้านยายลุน
คือมีแต่ซองเมนู
ยายลุน
เออกูบ่ค่อย
กับสาววันนี่อยู่ในบ้านบุญห่อข้าวต้มขนมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปกิน ข้าวต้มขนมข้าวปุ้น
ไปตู้
งานบุญบ้านยายลุน
ไปตูดไข่
งานบุญอันยกยอดช่อฟ้าพี่น้อง
มือแรกเขาก็สิเขา
เขาไปหยัง
สาวแสงก็ อาจจะได้ปิดร้านพรุ่งนี้ อากาศมันสีร้อนๆก็เลยอัน
แซ่บเลยว่า
พาเด็กๆมา
ยังยังไม่ใช่กูพวกบอก
นี่เมนูใหม่นะจ๊ะกำลังฮิตในตอนนี้ไปงานใดอ่ะ ลูกค้าเต็มพี่น้องเนาะ
เรื่องจีไร
แต่เพิ่นจะเข็ดหลายเทื่อแล้วนมเหนียวนั่นเอง วันนี้จะมีโกโก้กับชาไทยนะจ๊ะ นี่
เขาสั่งลายสูตรโกโก้กับชาไทยทางไทยดี
เนาะ เดี๋ยวพาเด็กๆมาซิมเห็นนางอันโพสต์ขายหลายมือแล้ว
ชาไทย บอกว่ากระหมักเขา
ลูกค้าก็เรื่อยๆ
นี้นะคะ เราตบแก้วพวกเธอแน่ ฉันจะกินไข่เกี๊ยว เอาอะ อันนี้อันเท่าไหร่ ห้าบาทพอดีไปเลย เย้ โอ้ย ทำตัวปัญญาอ่อนได้แล้ว พวกเธอไม่พวกเธอไม่คิดจะอายเขาบ้างเลยเหรอ เป็นคนแบบเนี้ย
ขี้ฝุ่นไงง่องพี่น้อง เวลารถวิ่งผ่าน จนบ่เห็นหยัง ปาดมาซื้อหยังผ้าหึมาซื้อขนม น้องฟ้าพี่น้อง ซื้อมาให้ไผคือผอมลงบ่น้องฟ้า เบิ่งแหน่พี่น้องคุณยาย อืม น้องเมยมาส่งไว้ตั้งแต่สามโมง มาทำความสะอาดบ้าน มากวาดบ้าน เพิ่นเย็นย่านบ้านเพิ่นหก อันนี้จะเป็นเมนูใหม่นมเหนียวเนาะ มีขนมปังแล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลต พี่น้อง เมนูใหม่แก้วละสามสิบบาทนะจ๊ะ เป็นตาแซ่บบ่นี่
สามสิบห้านะคะ
เอาสามห้า
ใส่ขนมปังนำถ้าใส่ขนมปังบ่
ขึ้นราคาอีกแล้วบ่เนี่ย อือหือน่าอร่อยไหมท่านผู้ชม สรุปแก้วละสามสิบหรือสามห้านี่ฮะ
ใส่ขนมปังละลายละลาย
สามห้า พิเศษ
เสียบทอหลอดลงไป
อือหือ กินแล้วรับรอง
เกือบ
ไปซื้อยากิน
เบาหวาน
อร่อย ดีแต่อากาศมันร้อนมื้อนี้อืม เอาคุณยายกินบ่กินโอวัลตินบ่แสงเอาโอวัลตินให้คุณยายเนื้อแก้วหนึ่งอันนี้คุณยายกินบ่ได้มันหวาน
มันเคลือบ
คุณยายกินไม่เป็นข้างบนมันจะเป็นนมเหนียวพี่น้องข้างล่างเป็นนมสดอื้อหือแก้วนี้ของน้องเหมย อันนี้เป็นโกโก้ อันนี้เป็นชาไทย แต่จริงนะอยากชาเขียว อืม
ปัด
เยิ้มเยิ้มย่อยๆแบบนี้เลย กินข้างซ้ายบริเวณที่พ่อจะมาเกะกะข้างล่างน่ะเป็นเสากล้วยนะท่านผู้ชมอืม
เขาจับบ่ได้ ตักบ่ได้
อืมอร่อย หวานมัน
จะเลิกกัน
สรุปแก้วละสามสิบห้า ห้าแก้วเท่าไรทำ
หาเจ็ดสิบ
สองแก้วก็เจ็ดสิบ ว้าว อืม
คันมันสิถูกได้
มีทั้งได้ตักกินเนื้อ แล้วก็มีทั้งได้ดูดน้ำ
คันคันมันสิถูกก็ร้อยเจ็ดสิบ
เดี๋ยวกินแล้วก็สิพาเด็กๆออกไปเก็บข้าวโพดอืมหวานเย็นชื่นใจ เวลาสดอะตักกินทั้งน้ำแข็งมันเป็นแซ่บอืมแซ่บไปทำเจ้าเคยกินจักเทื่อแล้วบ่เคยทั้งก็จะกิน อร่อย ว่าสิพาเด็กๆมากินแต่ว่านแล้ว เมื่อวานพอดีสาวแสงเพิ่นปิดร้านไว้ เพิ่นไปซื้อของ อื้อหือ แซ่บบ่ทำ
เอาหลังจกเอาเฮ้ยปวดนี่นะ ไหว เอาเวิร์กจากคนดังแล้วมันบ่ห่อแล้วมันออกไปทางหลังมัน
รถหลายหลายพี่น้องวิ่งวิ่งวุ่นวันวุ่นวันอยู่ ถ้าส่งแก้วละยี่สิบ ถ้าปั่นยี่สิบห้า เมนูพิเศษสามสิบสามห้า ว่าสิเป็นเฉาก๊วยนมสด นมเหนียว โอวัลตินหนึ่งแก้วไปให้คุณยาย คุณยายหดสวนอยู่
หมดตอนเด็กปวดโป้
คุณยายอยู่หลังบ้าน เพิ่นมากวาด ใบไม้ หดน้ำต้นไม้
บ้านเมืองก็แล้ว มาแต่เย็นสบายดี มากระทูเฮือนเมียนเฮือน
สิออกน้ำอยู่ซั่นนี่
บ่
สินอนพี่บ่ วันนี้คุณยายสิมานอนบ้าน กับสาวแสง เพิ่นหดอ่าต้นมะพร้าวเพิ่น ต้นพร้าวหลังบ้าน แล้วก็เพิ่นมาหดภูเพิ่น นี่ เพิ่นย้านมันตาย เรื่อยๆลูกค้า มาส่องเบิ่งตู้เพิ่นก่อนพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้บ่มีเค้ก แต่ว่าอันนี้จะเป็นอ่าเครปเย็นนะจ๊ะ เด็กๆกินบ่เครปเย็น เด็กๆกินอยู่เครปเย็น เด็กๆบอกว่าอิ่มบ่กินเนาะ เดี๋ยวมีจะบ่มีจะซิม อันนี้จะเป็นฝอยทองนะจ๊ะ เครปเย็นฝอยทองกล่องละสิบบาทพี่น้องจ๋า โดนๆนางสิเฮ็ดเทื่อ ประเภทเค้กอันนี้ห้าสิบบาท เค้กนางหมด อันนี้ของแช่เย็นแช่แข็ง เด็กๆบอกว่าบ่กินอิ่มว่าซั่นผู้ใดเฮ็ดเหี้ยนี่นะ โอ้ยกินแล้วก็เหี้ย ก้อนละสิบบาทพี่น้อง ก้อนหนึ่งก็ สองคำ อันนี้จะเป็นไส้ฝอยทองนะจ๊ะ นี่วิปปิ้งครีม ยุ่ยๆเยิ้มๆนะจ๊ะ นี่ พี่น้อง ก้อนหนึ่งก็ได้สองคำ อันนี้จะเป็นเครปเย็น อื้อหือ ครับ อร่อย สิเป็นเบาหวานกับข้าวเนี่ย อืม อร่อยมาก กินก็เฮ็ดเฮีย ชื่นใจ ส่วนใหญ่เวลาอากาศร้อนๆเนี่ยพี่น้อง สิได้ขายดีเนาะ ช่วงนี้ก็ ค่อนข้างแบบอากาศก็ค่อนข้างหนาวเรื่อยๆ สิขายดีดีก็สิเป็นช่วง มีนาเมษาพฤษภาพุ่นน่ะ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชมสบายดี
สบายสบาย
สบายดี
เดี๋ยวจะพาเด็กๆออกไปเก็บข้าวโพดค่ำแล้ว จะห้าโมงแล้ว